อ่ะอังวันนี้เราจะมาแสดงให้ดูว่าคนที่เขาอยู่ในวงการติ่งเนี่ย
มันไร้สาระหรือเปล่าใช่ไหม
มัน
ไม่ถามว่ามันไร้สาระหรือเปล่าก็ตอบสิไม่
ไม่ มันจะให้ดูว่ามันจะแบบเจ็บแค่ไหน
เจ็บ
ฮะ
มาดู
โอ้เจ็บแค่ไหนทำไม
เจ็บ เจ็บในแง่เงินหมด
ดู art toy ก่อนมี art toy บ้างไหม
เออเล่น art toy ป่ะชอบอะไร
อ๋ออาทอยเล่นเล่นอะไร
นี่มารี
หนูมีเกิน20ตัวแล้วตอนเนี้ยใช่
ชอบอะไร
อ๋อนี่ไงเขามีเล่นเล่นอะไรพวกลูกผมป๊อปมาหรือเป็นพวก
เล่น เล่น Pop Mart หนูเล่นSkullpanda
อ๋อ
อ๋อ Skullpanda เป็นอันที่เราไม่เคยซื้อเลยลิตาก็มีนี่ฮิโรโนะใช่ไหม
จริงเหรอมี Skullpanda มีทีละ
Skullpanda แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ใช่ไหมหนู ไม่รู้ชื่อเลยสักตัวแต่ว่าซื้อตามที่มันน่ารักเฉย
Cry Baby Cry Baby หนูมีแต่ Skullpanda
อันนี้เหมือนของเจมีไนน์เลย
อืม
ๆใช่ก็ตั้งใจซื้อตามเจมินาย
แล้วได้ตัวเหมือนเจมีไนน์ปะ
ไม่ได้
มีนั่นไง
อ๋อนี่ไงตัวนี้เหมือน
เออตัวนี้
เออ
เจมินาย
เหมือนเจมีไนน์
อันนี้สุ่มได้เลยเหรอ
ไม่ซื้อมา
ไม่ใช่ขี้โกง
ตั้งใจซื้อรู้ว่าสุ่มได้ตัวนี้แต่ตั้งใจซื้อให้เหมือนเจมีไนน์คือตัวนั้น
ใช่
แล้วก็มีคอนี้ Baby Three คอนี้แต่ว่าเป็นตัวปลากระเบน
โอ้ยจะปาเป็นด้วยเหรอ
โอ้
ได้หน้ากล่องได้หน้ากล่อง
จุ่มได้เลยเหรอ
ใช่หนูแบบทีเดียวได้เลยตอนแรกยังคุยกับพี่เขาอยู่เลยแบบว่าเขามีตัวโชว์เป็นตัว jellyfish แล้วหนูก็บอกว่าถ้าเกิดหนูไม่ได้ปลากระเบนหรือ jellyfish หนูขอแลกกับพี่นะเขาก็บอกว่าได้แต่ปรากฏว่าหนูได้ปลากระเบนก็เลยไม่แลก
ฮะ เดี๋ยว <laughs> แล้วเขายอมแลกด้วยเหรอ
มีบางร้านให้แลก
เขายอมเขายอมเขา
ฮะ
บางร้านให้แลก
ยอม
เหมือนเขาเปิดมาแล้วเขาไม่ได้ชอบตัวนั้นหรือ
จริงเหรอ
บางร้านเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนแบบขายแบบแกะการ์ดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบเช็คการ์ดอ่ะถ้าเราแกะเช็คการ์ดออกมาแล้วเป็นตัวที่ไม่ชอบอ่ะเราขอจุ่มใหม่แล้วอันนี้ขายคืนเขาก็แบบ
เปล่า
อ๋อ
แลกได้เพราะว่า
ใช่ใช่จริง
บางร้านมีเพราะว่าเราดูใน
เหรอ
TikTok บางคนเขาแบบแกะแล้วเขาแลกเลยอย่างเงี้ย
แล้วแลกกันแล้วจะได้ราคาอะไรอ่ะก็แล้วแต่เจรจาใช่ไหม
ๆแค่เหมือนสลับกันนะคะแค่สลับ
สลับกันสลับกัน
อ๋อ
กันเลย
อ๋อ
ดีนะ
แล้วก็ให้เขาเอาตัวที่เราได้ไปโชว์แทนอะไรแบบ
ใช่
เออดีดีดี
ที่เราได้ก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ปิบาร่า
นี่มาสู่วงการติ่งดีกว่าจิ๋ว
ดูดูอ่ะ
วงการติ่ง
นี่อังรู้ไหมกล่องนี้เท่าไหร่
แป๊บนึงแป๊บนึงให้ทายกล่องนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกกันมีอะไรบ้าง
อุ้ยอันนี้มันไม่ใช่
อันนี้อ๋ออันนี้เจมีไนน์โฟร์เหรอ
ไม่ใช่มันมีขายอยู่ในแล้วเหรอ
ใช่ก็แบบหนึ่งเดี๋ยวบอกเนี่ยในเนี้ยมันจะ
อยู่ไปตามซื้อมาเหรอ
อันนี้ของแท้ใช่ไหม
มีแบบ ใช่ของแท้เป็นเสื้อนักเรียนที่แบบว่าศิลปินทุกคนเขียนมีประมาณหลายคนแล้วก็มีรูปมีหนังสือมีนี่แล้วก็มีอันนี้
อังอึ้งไปเลยเนี่ย
มา
ดูนะ1 2 3ท่า
เฮ้ย
ให้ทายว่าเท่าไหร่กล่องเนี้ย
อันนี้ไหน ไอ้น่าจะเดาอยู่ได้อยู่นะ
ยากจังอันนี้หลักร้อยหลักพันบาท
ว้ายหลักร้อยไม่ได้นะหลักร้อย
หลักร้อย
ไม่ได้หลักร้อยไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้
โอ้
บ้า บ้าไปแล้วใครเขาซื้อกัน
ขอโทษนะทุกคนหนูไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะเอาให้ทาย
เออ เออใบได้ไหมหลักพันใช่ไหม
ไม่ใบทายมาเลย
เอ้า
48,000
โอ้เวอร์เกินใช่
ไอ้พอรู้อยู่เพราะไอ้เคยไปดูราคา
ไม่ถึงอะ
48,000มันฆ่าตายแน่นอน
8,000
8,000
แพงไปเหรอ
แพงไป
ใช่แต่พูดเหมือน
2,000 บิวแสลงอ่ะบิวแสลง 2,000
2,000
1,900 ไหม 1,900ใช่ไหม
อ๋อ 2,000 เฮ้ยแต่บิวแบบบิวแรงมากพอหนูบอกว่าร้อยบอกไม่ใช่หนูก็
ซื้อ
ก็ร้อยมันไม่
เอา
แต่มันมี
ได้ไง
ก็ร้อยมันไม่ได้หรอก
ไม่แต่มันมีหลายกล่องไงมีหลายกล่อง
คือหมดเนี่ยหลายหมื่น ดูดิ
อ่ะให้อังทายกว่าจิ๋วชอบคนไหนอังอาจจะไม่รู้เออจิ้ม
เกิน
ระหว่างเจมินายกับโฟร์เหรอคะหรือ
เลยจิ้ม
เขารู้
ว่าอะไร
เขาไม่รู้เห็นไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ถึงสองคนนี้ใช่ไหม
เออ
โฟร์
อ้าว
เพชร
อีถ่ายเจมินายอยู่
อ่า
สลับกันไอเมนโฟร์
สรุปสรุปเมน
เออ เมนเจมินาย
อืมทีนี้นอกจากมีเจมินายโฟร์มีคนอื่นอีกอ่ะรู้จักใครบ้างอ่ะ
นี่
เออมี
อ่ะรู้จักใครบ้างอ่ะคนนี้ใครคนนี้ใคร ไม่รู้จักชัวร์
ไม่
อ่ะไม่รู้จักหรอก
คุ้นหน้าแต่ไม่รู้จักอ่ะ
คนนี้สองคนนี้ใครคนเดียวกัน
ไม่รู้จัก
อืม
จริงๆไม่รู้จัก
อ่ะบอกเขาไปสตางค์
สตางค์ป้ายังรู้เลย
กิติภพนี่มาทั้งชื่อเล่นชื่อ
ไม่เลยใช่ไหมอังเขาอังดูซีรีส์วายอะไรพวกนี้ได้ป่ะ
ไม่
ไม่เลย
อ่ะแล้วสองคนริมนั้นรู้ป่ะบาสสองคนนั้นอ่ะ
อันนั้นรู้อันนั้นรู้เฮ้ยหนูเพิ่งทายชื่อมากับเพื่อนคือเพื่อนหนูเอาทั้งวงให้
ใครคะ
ป๋าไม่รู้ใช่ไหม
ดูอ่ะ แล้วหนูจำได้
ไม่รู้
อังนี่ใคร
แล้ว คนนะ
คนนี้ใครอ่ะคนนี้
เน็ก
คนนี้
หึ
คุณพล
คนนี้
เฮ้ย เฮ้ยเขาก็รู้อ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วใครใคร
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
คนนี้อ่ะ
เฮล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  แต่ริมสุดอ่ะใครวะริมสุด
ใคร
เอา
ชื่อเกาหลีอ่ะ
จินบุ๊ก
เออ
แต่ว่าคนใคร
อ๋อพอได้อยู่พอได้อยู่
คือเราแบบ
พอได้อยู่
คนนี้เออ
ฮาร์ด คือจำสลับกับฮาร์ดกับคอปเปอร์อ่ะ
ฮะคอปเปอร์ไม่นะน่ารักจังเลย
น่ารัก
เดี๋ยวแล้วพระสองคนนั้นใครรู้ยังรู้
นั้นทูมาสุคนนี้เอเอ
ก็มีชื่อติดอยู่ ชื่อติดอยู่บนเริ่ม
อ๋อ
หนู
เทิม
เมนเอเอ แต่ว่าหนูเมนเอเอแล้วเพื่อนหนู
เออ ลูกเราเบ่งคลอดออกมาเอง
พี่อาชิ
ไม่
ไม่นี่อังแล้วเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนหนูก็ติ่งกันบ้างหรือว่า
ใช่เขาติ่งบัตรกัน
โตยหรือเฮียภู เฮียภูโตย ไอเฮีย
งง
อะไรอะ
ทุกคนงง
วงการติ่งอาจจะไม่รู้แต่วงการเครื่องสำอางน่าจะได้เชิญ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เชิญ
ไปไปไป
ค่ะ
let's go
Let's go.
อังแต่งหน้าเฮ้ยอังสูงกว่าหนูแล้วเหรอ จริงปะจริงปะเนี่ย
เอ
หนูว่าเตี้ยสุดในรุ่นแล้วจิ๋วไว้
้ย ตอนนี้เธอเตี้ยที่สุดแล้ว
จริงว่าตอนแรกหนูนึกว่าแบบพี่มันสูงกว่าหนูอะ
ล่าสุดอัง
เฮ้ยดูสวย
เตี้ยกว่าหนูอยู่
ไหน
ไอ้กับ
เลย
ไหนยืนซิยืนยืนยืน
พิมพ์ดิ
นี่แล้วปูจ๋า
ปูจ๋า
ปูจ๋าเป็นไงปูจ๋า
บูจ๋าสูง 163แล้ว
เออผู้
สูงกว่าพิมแล้ว
จ่าสูงจะเท่าไหร่แล้วเออ
จริงปะจริง
ปูจ๋าจะสูงเท่าลิตาแล้ว
บูจ๋าฉีดยา
นี่หนูเตี้ยที่สุดในรุ่นเลยเหรอ
ไม่ละเขาอ่ะเขามีทุน
ใช่
ใช่
เยอะพ่อเขาสูงมาก
ผู้จ่าสูงประมาณนี้ได้หรอ
อืม
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงพูดจริงไม่โกหก
ตอนนี้เธอเตี้ยสุดแล้วเธอหยุดสูงไปแล้วอ่ะ
ยังสูงกว่าเราอยู่เลย
ผู้จ่าฉีดไง
เอ้ยล่าสุดอายังสูงกว่าอยู่เลยทำไมอ่ะ
ใช่ใช่
ล่าสุดที่เจอกันอ่ะพิมพ์สูงกว่าอังตอนนี้อังสูง
มาวงการเครื่องสำอางเรามาดูกันนะคะน้ำหอมมีไหมเอาน้ำหอมกัน
อ่ะ แต่ง
ไม่มีเพราะว่าเป็นคนที่ sensitive กับน้ำหอมมาก
ไม่ตัวหอมอยู่แล้วบอกสิคะ
โอ้
ถ้าหอมอยู่แล้วไม่ต้องฉีดอืม
เราตัวเหม็นเหรอ
เออเธอเหม็นดูดิ
มีน้ำหอมไหม
มี
เห็นไหมมัน
โคตรตัว
เธอมี
ก็มี
เหม็นเนี่ย
กี่ขวดเธอมีกี่
บ้าง
สองขวด
เธอดูเพื่อนเธอบ้าไปแล้ว
ไม่แต่มันไม่ได้ใช้ดูดิมันไม่ยุบเลยอ่ะแต่มันแบบ
แล้วซื้อมาทำไมเรา
แล้วซื้อมาทำไมแล้วยังจะซื้ออีก
ก็อยากซื้อทำไม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่บอดี้เหรอ
แล้วก็อันนี้ Victoria's Secret
10 11 12 13 13 ขวดที่เป็นขวดแบบ
เป็นคน sensitive กับน้ำหอมมากแบบว่าได้กลิ่นแค่นิดเดียวอ่ะนิดเดียวเลยนะแล้วก็แบบเวียนหัวเลยอ่ะใช่ก็เลยหนูใช้ไม่ได้เลยแบบขนาดแม่พ่นมาอยู่บนรถอ่ะหนูยังแบบโอ้
อืม แม่พ่นมา
<laughs> แล้วอังแต่งหน้าไปโรงเรียนไหมลูก
อะไรนะคะ
แต่งหน้าไปโรงเรียนไหม
ไม่หนูแค่ทาครีมกันแดดทาแป้งอะไรอย่างงี้
ว้าวนิตา
จริงเหรอ
หนูก็ไม่แต่งหน้าหนูเหมือนศพเลยอะตอนไปโรงเรียน
ไม่เชื่อ
แบบคนละคนกับในพูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงๆหนูเหมือนศพจริงๆ
หนูเหมือนศพเลยขนาดนั้นเลย
จริงๆวันนั้นหนูไปหานิตากลับมาจากโรงเรียนอะ
ตาหนูดำอย่างนี้เลยแล้วแบบรอยสิวหนูเต็มหน้าแบบไปโรงเรียนแบบไม่มีใครทักหนูก็ไม่สงสัยเพราะน่าจะจำหนูไม่ได้
โอ้
เราเป็นการปลอมตัวใช่ไหม
เอาแล้วอันจะแต่งหน้าเวลาไหนอะนอน
ปลอมตัว
แต่ง
นอนหรือว่า
เอ่อ <laughs> แต่งแค่แบบตอนไปงานหรือแบบว่าไปนอก
ไปงาน
อ๋อ
บ้านไม่ไปแบบไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
Inspiration
แล้ววันนี้ทำอะไรมาบ้างลูก
ได้ทำอะไรเลย
นางใสมากเลยอ่ะอยาก
ใช่
เออหน้านางใส่แก้มใส
ได้อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยใส่มองแบบ
ไม่จริง
ไม่แต่
ทะลุเลยมองทะลุไปเลยเนี่ย
เคล็ดลับความใสอ่ะคือหนูไปกดสิวแล้วก็ไปหาหมอที่คลินิกมา
อ๋อเดี๋ยวต้องถาม
อ๋อ
ใช
แล้วคลินิกไหนเพราะว่าพิมพ์อยากไปบ้าง
่
เอออยากไปบ้าง
เพราะว่าจำได้ว่าวันที่ไปดูไอคอนเสิร์ตอะพิมพ์แล้วไป
จึก
ใช่ใช่วันนั้น
เจออังวันนั้นอะหน้าหนูสิวเยอะมากยัง
หนู ใช่
เหรอ
แบบอุ๊ยเออป้ากวางเห็นยังแบบว่าเหมือนอังแพ้อะไรหรือเปล่า
วันนั้น ไม่วันนั้น
ไหน
แล้วพอ
หนู
ไหนเดี๋ยวใส่แค่ไหน
วันนี้ คือแตกต่างวันนี้มีแค่นี้แต่แก้มคือใสหมดแล้ว
อันนี้หนูก็เพิ่งไปกดมาเหมือนกันก่อนหน้านี้
ฟึบแบบนี้แบบเฮ้ยเฮ้ย เอ้า อะไร
คืออันนี้ก็เพิ่งไปกดสิวมาเมื่อวันศุกร์เพราะว่าคุณครูเขาลาครูที่สอนเลขเขาลาหนูก็เลยไปกดมาเหมือนกัน
นี่รู้สึกว่า
มา
ครูที่สอนหนูเนี่ยลาปุ๊บชีวิตหนูแบบว่าโอ้โห
หมู
โอ้โหดีใจมากวันลา
หนูว่ามีความสุขมากเลยแต่ปรากฏว่าคือเขาสั่งการบ้านไว้ประมาณ3ชุดได้อะ
ก็คือพอครูลานับปล่อยโทรมาเลยแม่อังพี่กวางมีถ่ายคลิปได้ไหมอังว่างนะคะเดี๋ยวอังจะมาหาอะไรอย่างเงี้ยบอกอ้าวไม่
เออ
อืม
จริงหนูดีใจมาก
เรียนพิเศษหรอครูลา
เดี๋ยวสองสาวนี่คือ
หวีผมมาค่ะเดี๋ยว
อังมีหน้ามาหรือไม่มีหน้ามาดีกว่า
อังมี
มีจริงเหรอ
มีก็โอเคนะ
มีหรือไม่มีดีกว่า
มันก็น่ารักทั้งอย่างทั้งสองอย่างอะใช่
มีเพิ่มความแบวๆนะ
มีเพิ่มความแบบนี่ไงนี่ก็มี แล้วเวลามีใครมีหน้ามานะมีภาระต่อชีวิตมาก
หนูก็มีแต่ว่าตอนนี้หนูปัดข้าง
ใช่ไหม เห็นนิตาต้องคอยเอาไอ้นี่หนีบนะพิมพ์อีกคนหนึ่งตอนเนี้ยกลางคืนเอาแม่ขำมากเอาไอ้นี่มันหนีบไว้อย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ตอนแรกอะตอนอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเอาแผ่นอันนี้มาหนีบไปก่อนเพราะจะทา
เหมือนนิตาแล้ว
skincare แล้วก็เลยหนีบไว้อย่างเงี้ยพอออกมามันหยิกอย่างเงี้ยตึกตึกอย่างเงี้ย
มันเด็ก
เราจะไปดูเสื้อผ้ากันนะคะอังมีเสื้อผ้าแนวไหนแบบ
นี่เดี๋ยวนี้เธอแต่งตัวแนวไหนแนวนี้เลยหรือ
แนวนี้เหรออะไร
หวาน
ว่าอะไร
หนูแต่งไปเรื่อยเลย
หวานหรือเท่ๆหรือว่าธรรมดา
ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
แบบ
ยังยากเกินแก
อันนี้ใครอะ
เจมีไนน์
เจมีไนน์
อ๋อ
วันเกิดอีกวันเกิดเขาตอนเขาอายุ25น่าจะทำเสร็จ
โอ้โหอีก 5 ปี
ตอนนี้ 20 หนูขอเวลาอีก5 ปี
เออหนูจะเอาไปให้เขาเหรอ
ใช่
แล้วเขาไปทำอะไร
เอาไปทิ้ง
เขาบอกว่าทำไมหน้าเด็กจังเลยอ๋อ5 ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้วไม่อันนี้รูปเขาตั้งแต่3 ปีที่แล้วได้มั้ง
โอ้โห
ไหนอังแต่งตัวประมาณไหนลูก
หนูแต่งไปเรื่อยค่ะคือมีอะไรอยู่ในตัว
มีหวานหวานแบบมีกระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่แต่แบบแนวเซ็กซี่หรือว่าแนวหวานๆฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่ก็ไม่ หวานหวานคือหนูไม่ค่อยใส่กระโปรงเพราะเวลานั่งมันนั่งไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืมกระโปรง
แบบคือส่วนใหญ่อะวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
หนูเพิ่งมาใส่นะเนี่ยกระโปรงก็ไม่ได้หายไกลนะ
วันเสาร์อาทิตย์อะเห็นแบบว่าเออคนอื่นไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็ไปเรียนกับครูที่สอนพิเศษอีกแล้วแบบวันเสาร์หนูก็ไปเรียนบัลเล่ต์ซึ่งหนูอะต้องใส่ชุดบัลเล่ต์ทั้งวันเลยเพราะหนูมีเรียนทั้งวัน
อ๋อเดี๋ยวแปลให้ฟัง
ใช
ก็คือไม่
่
ทุกเสาร์อาทิตย์จิ๋ววนิตาลันลาไปเที่ยวมีความสุขตัดภาพมาที่อ่างนั่งเรียนนั่งเครียด
ได้มี
อย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แล้วก็
เรามันคนละฝั่งกัน
วันเสาร์เรียนบัลเล่ต์เขาเรียนบัลเล่ต์แบบจริงจังนะแบบสอบระดับด้วยอ่ะใช่ป่ะ
นี่คุณเรียนบัลเล่ต์มา
พรุ่งนี้หนูสอบแล้วพรุ่งนี้หนูสอบแล้ว
เอาจริงตั้งเรียนมา10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่
ว้าว
ตั้งแต่
ใช่ตั้งแต่เด็กเล็ก
ตั้งแต่เล็กเลย
ว้าว
เลยใช่
แล้วเขาเรียนบัลเล่ต์จริงจังแบบเขา
เยี่ยม
เยี่ยม
เรียกอะไรอ่ะที่หนูสอบอ่ะ
ตอนเป็น
เป็น certificate อะไรป่ะ
เรียกว่าเป็นระบบหนูจำไม่ได้เรียกว่า RAD อะค่ะมัน RAD
ไร
เป็น
เขาต้องสอบจริงจังอ่ะ
มันจะมี pre-primary จนถึงadvanced to
แล้วทำอะไรได้บ้างอะเตียงกาเหาะเหินเดินอากาศ
ไม่ใช่บัลเล่ต์ไม่ใช่ยิมนาสติก
ไอ้บัลเล่ต์นะคะไม่ใช่ยิมหนูตอนนี้ขึ้น
เล่
point ก็คือแบบรองเท้าที่จะเห็นแบบว่านักบัลเล่ต์เขาใส่กันที่แบบขึ้น
เอาพอ
ที่เป็น
บนปลาย
ชู
อย่างนี้
เท้าอะไรเงี้ย point shoe
อย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีแค่แบบใส่ soft shoe แบบพวกที่มันแบบปกติ plain ๆอะไรอย่างงี้ใช่
โหทำไมอังกิจกรรมเยอะจัง
หนูเรียนควบสองเกรด
ใช่
เปียโนด้วยนะเปียโน
เปียโนด้วย
เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
บัลเล่ต์เปียโนเลขภาษาไทยสังคม
เดี๋ยวนะ เปียโนนี่มันเขาเรียกเป็นเล่มเป็นอะไรนะ
หนูก็เรียนเป็นเกรดเหมือนกัน
สายดำสายแดงอะไรมั้ย
ไม่ใช่
ฮะ
น้ำมันเทควันโดแล้ว
ไม่ระดับหนูอาทิตย์หนูสอบเปียโนหนูไม่สอบนี่ใช่ไหม
เออใช่หนูสอบตอนนี้กำลังจะสอบเกรดสี่
เกรดสี่
ใช่เกรดสี่เกรดสี่
ดูแบบ ไอ้นี่จังเลยเนาะ
เขาเห็นเขาบอกถ้าเกิดหนูสอบผ่านเกรดห้าก็คือหนูก็ต้องไปสอบหนูสามารถไปสอบครูแล้วเป็นครูได้ด้วยนะ
อืม โอ้
โอ้
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยมาสอนเด็กจิ๋วหน่อย
จ้างอังมาสอนเร็วจ้างอังมาสอน
เขาเรียนจริงจังมากเรียน
ใช่ใช่
อันนี้
มีวินัยในการเรียนสูงมาก
อันนี้เรียกเป็น Trinity อันนี้ก็จะมีแบบเออเขาจะมีแบบเหมือนของยามาฮ่า
เชฟเพชรปี
ส่วนที่หนูเรียนของโรงเรียนเนี้ยเขาจะเรียกเป็น Trinity อะไรแบบนั้น
ไม่ใช่วงทรินิตี้ละ
โอ้
เชฟเพชรปี
กากากา
ระหว่างที่อังกำลังแบบดึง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 หนูทำอย่างเงี้ย
เออหนูเราทำอะไรกันอยู่ตอนที่ทำเพลงมีประโยชน์ขนาดนั้นน่ะ
หนูนอนอืออยู่บนเตียงที่หนูไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
เปิดห้องมาร้องไห้ดูซีรีส์จริงจังมาก
อ๋อดูไหมดูไหม
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูเลย
ซีรีส์ก็ไม่ดูเหรอ
อยู่บ้านหนูนอนเลย
หนูไม่ดูอะไรเลยหนูอะทุกวันเนี้ยถ้าเกิดว่าหนูก็ปัด
ละครละครอะไร
TikTok เล่น หนูไม่ดูซีรีส์อะไรเลย ทุกวันเนี้ย TikTok หนูก็ไม่มีซีรีส์อะไรขึ้นมาให้หนูดูเหมือนกัน ก็เลยแบบ
อ๋อแล้ว TikTok หนูดูอะไรลูก
ไม่ดูเลย หนูก็ดูแบบพวกคลิปเต้นหรือแบบคลิปอะไรแบบตลกตลกเบาสมองไปเรื่อย
อ๋อโอเค
อ๋อเบาสมอง
นึกว่า TikTok ก็ยังดูแบบว่าแก้โจทย์คณิตศาสตร์อยู่ เห็นแบบนี้มีความรักแล้ว
ฮะ
ใช่ไหม
จริงเหรอ
ไม่
เราไปคุยเรื่องความรักกันดีกว่าไป
จะถามไปนั่งนู้น นะ
เราเปลี่ยนมุมบ้างเรานั่งตรงนี้กันดีกว่า
อัปเดตกันดีกว่าสาวๆเนี่ยดูดิน่ารักกันทุกคนเลยมีแฟนกันบ้างเลยนี่ตาทำอะไรอ่ะ นี่ตาไม่อยากจะพูดถึงใช่ไหม อ่ะอังเป็นไงสัมภาษณ์อังสัมภาษณ์อัง
อ่ะอ่านก่อนอ่านก่อน
ไม่มีค่ะ
ไม่ม
ไม่มีเลย
ี
ไม่มันต้องมีบ้างแหละไปติวติวแล้วก็หัน
เลย
ไม่มี
ไปข้างๆเป็นหนุ่มรอ
เขาติวคนเดียว
โอ้
ฮะ
เขาติวคนเดียว
ย
ไม่แต่ว่าตอนหนูติวไอ้เนี่ยอังกฤษอะหนูไปติวที่สยามสแควร์มันก็
เหรอ
อ๋อ
มีแต่หมายถึงแบบมีคนเยอะเออใช่แบบหนูไป
มีคนเยอะ
แล้วมีมองไหมหุ้ยคนนั้นน่ารักจัง
ติวก็
บอกว่าแค่มอง
ไม่เลยเหรอ
ฮะ
กระดานกับมองชีตก็แบบว่าหมด
หนูไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่ทันแล้วหนูแทบไม่ได้มองอย่างอื่น
ไม่ทันแล้วเขาไม่มองอะไรเลยนอกจากหนังสือ
จริงปะเนี่ย
แรงบันดาลใจใน
ในโรงเรียนอ่ะในโรงเรียนต้องมีบ้างแหละ
ไม่อยากพูดถึงอะมีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าวเด็กโยธิน
อ๋อ
ฟ้าอยู่โยธินนะ
เออเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
โยธินมีแต่หน้าแบบลูกอู๋ใช่ไหม
พี่หรอ
ไม่หน้าแบบหลูหน้าแบบเฮียโรอ่ะ
เออกับเยโลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อนี่คือสาเหตุที่พยายามจะไปสอบเตรียมใช่ไหม
ไม่ คือเขาไม่รู้อ่ะแบบนิสัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออก็
อ่า
เป็นเพื่อนกันหมด
เออใช่แต่ว่ามันก็มีแบบที่เขาในห้องอ่ะเขาเป็นแฟนกันอะไรแบบเนี้ย
แต่อังไม่เป็นด้วย
ก็มี ไม่มี
ผู้ชายหนูน้อยคือหนูทั้งห้องมีอยู่แค่27คนแล้วแบบผู้หญิงอ่ะ10 16คนผู้ชาย11คนอะไรเงี้ย
อืม
เอาห้องหนูโรงเรียนหนูไม่ได้มีห้องหนึ่ง40คนอะไรเงี้ย
อันนั้นของภาคสามัญค่ะหนูเป็น EP แล้วแบบห้องน้อยมากคือปกติมี30นี่หนูเหลืออยู่แค่27คนแบบ
อืม
เอาแต่ภาคไทยก็คนเพียบเลยไม่ใช่หรอ
ว่าลาออกอะไรเงี้ย
ภาษาก็ไม่มีหน้าตาดีๆเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาแยกหนูอ่ะเขาแยกกันไปเลยอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยได้เจอ
แบบ
อ๋อ
กันเหรอ
เวลากินข้าวถึงแม้จะเจอกันอะไรเงี้ยแต่แบบไม่รู้จักกันเลยมันไม่เคยมีกิจกรรมให้พวกหนูได้ทำร่วมกันนะ
อ๋อ เหมือนกันเกษตรยังมี
อ๋อ
นอกจาก
กิจกรรมร่วมกันงานสารปีอะไรเงี้ย
แบบนอกจากลูกเสือ ไม่มีเลย
ไม่แบบดูศิลปินชอบคนนั้นชอบคนนี้มั่งเลย
อ้าวใช้ชีวิตด้วยกันไม่ดูผู้ชายเลยได้ยังไงอ่ะ
ใช่หนูใช้ชีวิตเหมือนแบบคือเพื่อนหนูเขาเป็นติ่งเยอะมากแล้วแบบว่าหนูแบบแทบรู้สึกแบบมันไม่เข้าพวกกับใครเลยเพราะว่าทุกคนนึงก็ติ่งอันนี้คนนึงก็ติ่งอันนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าหนูก็รู้จักไปทั่ว
อ่ะดีแล้ว
ตาแนะนำสิคะที่หนูจริงอยู่คือ
ENHYPEN ค่ะ
เอ็นไฮเพนเป็นวง
สนใจไหม
รู้จักว่า
เกาหลี
รู้จักรู้จัก
ENHYPEN
คือ
อาเตโมโนซีจะอีโอมาลาไลกะฟีเวอร์
หนูฟัง
Fever Fever
ฟีเวอร์ฟีเวอร์ฟีเวอร์
ไปตามกันนะคะ
งง
อังบอกว่าพวกนี้ไร้สาระมาก
อ่ะคุยเรื่องความรักของนิตาดีกว่านิตา
เฮ้
เอ้
ย
ย
นี่อย่างเงียบนะถ้าเงียบแบบมีพิรุธนะ
ทำตัว มีพิรุธ
อ้าว
แย่อย่างอังเขาบอกอ๋อหนูไม่มีค่ะอะไรเนี่ยแต่นี่แบบ
อ้าว
มีพิรุธ
มีปิดหน้าแบบมีพิรุธอ่ะเรามาแกล้งนิตามาลุมนิตาเนี่ย
เรื่องมันเศร้าเรื่องมันเศร้า
ให้หนูพูดอะไรอ่ะคืออะไรชอบอะไรเหรออะไรอย่างงี้เหรอ
มีบ้างมีความรักเปล่า มีความรักเปล่าตอนนี้
ไม่มีความรักเลย
อืม
ไม่มีความรักเลยเขามีความรักให้กับ
มีแต่แผลในใจ
อะไร
อ๋อ
เออ
อ่ะ
อันนี้เหมือนรู้อะไรมา
ไม่รู้
อะไรเนี่ยล่ะเนี่ยมีความรักหรือเปล่า
ไม่มี
มี
หรอ
มีแต่เจมีไนน์ใช่ไหม
เออถูก
มี
ขอสเปคเออเราบรรยายสเปคกันขอยาวๆแบบ
เออ เออสเปคสเปค
โอเค
เอาแบบ
โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
สเต็กสเต็กอ่ะ
อ่ะสเปคเป็นยังไง
อังก่อน
หนู ขอผู้ชายสูงกว่าแล้วก็เอ่มใส่แว่นไม่ใส่แว่นก็ได้คือส่วนใหญ่คือแต่ก่อนน่ะหนูชอบตั้งสเปคเอออยากได้ผู้ชายใส่แว่นสูงกว่าหนูเรียนเก่งบลาบลาบลาแต่ทุกวันเนี้ยหนูเคยแบบว่าไปเจอผู้ชายที่เขาแบบเออนิสัยดีคือเขาไม่ได้หน้าตาดีเลยแต่เขาว่านิสัยดีแล้วมันก็รู้สึกแบบเออมันทำให้เขาหล่อขึ้นนะแบบเขาแค่นิสัยดีอะเขาหล่อขึ้น้เลย
โอ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมองผู้ชายที่นิสัย
ที่จิตใจนี่เธอ
จริง ไม่แต่อันนี้
นี่
ฟังไว้
จริงๆนะจริงๆ
มันแบบ
อันจริงๆคือแบบถ้านิสัยดีก็คือแบบ
นะ หนูว่าเป็นหนูเป็นโรคแบบสมมติว่าแบบจริงๆเราก็ตั้งสเปคไว้สูงแบบขอหน้าตาอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ใช่
เธอตั้งสเปคไว้แบบเจมีไนน์
แต่พอเจอคนที่แบบ เออใช่แบบขอหน้าตาแบบหนู
แล้วจะไปหาที่ไหน
เออ
อ่ะไม่ใช่คือหนูอ่ะสเปคหนูใช่ไหมคือหนูชอบคนที่แบบไม่ได้หน้าฝรั่งขนาดนั้นน่ะนึกออกป่ะแบบเป็นคนไทยไม่ก็จีนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ลูกครึ่งอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เออลูกครึ่งไทยจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็คือ
ไม่จิ๋วชอบตีตีใช่ไหม
ก็ชอบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบไปเจอแบบสมมติเป็นลูกครึ่งแล้วเขามาทำนี้ด้วยอย่างเงี้ยหนูก็ชอบอยู่ดีอะมันไม่เกี่ยวกับสเปกอะคือหนูแบบว่าหนูเป็นคนแบบหวั่นไหวง่ายแบบใจง่ายแบบสมมติว่าแบบว่าคนนี้ทำดีด้วยก็อุ้ยใจหวั่นไหวไปกับคนนี้คนนี้มาทำดีด้วยก็อุ้ยหวั่นไหวกับคนนี้นึกออกว่า
ใช่ง่าย
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เออมันจะแบบหวั่นไหวง่ายๆมัน
มันแบบนั้นแหละ
อังก็มีเนี่ยอังก็มีเขาบอกใช้ป่ะใช้ป่ะ
เลยไม่มีแบบ
ใช่
เอ
ไม่
อ
ไม่
แต่มันไม่ใช่คนที่ชอบแบบจริงๆไงมันแบบแค่แบบหวั่นไหวรู้สึกดีด้วยเออเห็นไหม
ทุกวันเนี้ยเออใช่มันแค่อ่อนไหวเออ
เห็นไหมมันต้องหวั่นไหวอยู่แล้วทุกคนอ่ะ
ไม่อันนั้นเข้าใจได้แต่หมายถึงว่าสเปคเรื่องรูปร่างภายนอกอะแต่จิ๋วว่าต้องจิ๋วหนูเคยบอกว่าขาวตีสะอาดใช่ไหมสะอาด
รู้ว่าหนูชอบคนแบบคน แบบหนูชอบคนแบบดูแบบหล่อสะอาดอะแบบ
อ่ะอธิบายสะอาดคืออะไรคะ
เหมือนดูแล้วอาบเพิ่งอาบน้ำมา
หล่อสะอาดมันจะดูแบบ
อ่ะแบบครับแบบครับสะอาดไหม
มันจะดูแล้วเหมือนอาบน้ำ 2-3 มื้อไม่สะอาดอย่างครับเนี่ยดูสกปรก ไม่คือหนูคือแป๊บนึงคือหนูชอบคนขาวอะแบบไม่ต้องขาวมากก็ได้แค่แบบไม่ดำก็พออะ
ดูเกลี้ยงเกลี้ยงเออ
เออ
สะอาดคือไม่มีสิวอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่เกี่ยวเออมันไม่เกี่ยวแต่หมายถึงว่าแบบไม่รู้อธิบายยังไงดีอะหรอ
เรื่องการแต่งตัวด้วย
เออแบบดูแล้วคลีนอ่ะเออ
แบบบุคลิก
อ่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ว่าบางคนแบบว่านั่งแคะขี้มูกในคาบอย่างเงี้ยคือไม่สะอาดไม่แต่นิสัยนะชอบแบบชอบคนที่แบบซึนๆหน่อยอะ
า <laughs> อ๋อ
อ่า
แบบบางคนอะผู้หญิงบางคนเขาจะชอบแบบผู้ชาย type golden แบบน่ารักร่าเริงขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบหมา
หมาโกลเด้น
golden อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าจะชอบ
อืม
type แบบหมาบางแก้วแบบโหดๆแบบ
หมาบาง
เป็นคนก็ดีอยู่แล้ว
จริงๆไม่ใช่คือหนูชอบแบบคน
ฮะ หนุ่มแบบแบดบอยเหรอ
type แบบ bad ไม่ใช่ bad boy อะ bad boy มันจะแบบอย่างเงี้ยแต่หนูแบบชอบคนที่แบบเหมือนแบบ introvert หน่อยๆซึนๆแต่เหมือนแบบ
เออเออ
ใจดีกับเราแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันรายละเอียดมันเยอะจัง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้พวกรายละเอียดพวกเนี้ย
บิวเจ้าพ่อมาเฟีย
อ่าน fic มาเยอะ
ไม่พออ่าน fic เยอะแล้วอ่าน fic อะทำให้เราได้รู้จักผู้ชายหลาย type ทั้งดีและไม่ดีแล้วเราก็จะรู้ว่า
รู้จักจากตัวหนังสือ
เราอะชอบแบบไหนมันทำให้เรารู้ว่าเราชอบแบบไหน
เออ เออ
ดีแต่ดีนะ
อ๋อนั่นกลับที่อังใหม่แล้วเผื่อหมายถึงสเปคที่เป็นรูปร่างภายนอกอ่ะไม่พูดถึงนิสัยดีอ่ะ
ก็ เอ
ชอบแบบไหนขาวตี
ใช่แบบเออเออขาวตี๋อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า
คือสาวๆชอบขาวตีกันใช่ไหม
ใช่
ไม่บางคนเพื่อนหนูว่าจะชอบแบบอ่ะมีบางคนที่เขาชอบฝรั่งเลยแบบต้องฝรั่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยห้ามพูดภาษาไทยเป็นด้วย
อ๋อ เฮ้ย
ใช่เขาต้องการอย่างนั้น
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยแสดงนี่
คนไหนที่เป็นลูกครึ่งอ่ะไม่เอาเลยต้อง
ครับครับครับ
ไม่ใช่
มันพูดไม่รู้เรื่อง
อันนั้นไม่ฝรั่งแล้วก็มันจะมี
มันพูดไม่รู้เรื่อง
เขาบอกว่าไม่มายังจะโดนอีก
บางคนที่เขาชอบแบบ มันจะมีบางคนที่เขาชอบแบบหน้าแบบปาร์ตี้เท่านั้นแบบไทยแท้อะไรเงี้ยมีแบบสเปคอย่างนั้นเลยแบบ
อ๋อ
เออบางคน
ขาวตี๋ไม่เอาเลยแบบน่าเกลียด
อ่าจะอังคือขาวตีแล้วอะไร
ก็
สูงสูงกว่าเรา
ใช่สมมติว่าเราก็อยากให้เขาแบบtalent
อืม
แบบพวก skill อะไรเงี้ยอยากให้แบบมีเล่นเป็นเล่นดนตรีเป็นอย่างหนึ่งอย่างแล้วก็
อ๋อ
เออหนูก็มีกำหนดไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอาหารเป็น
ขอพอไม่เพราะว่าด้วยความที่เจมีไนน์อ่ะเล่นดนตรีได้ทุกอย่างในวงเล่นกีฬา
เล่นกีฬา
อันนี้
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุก อย่าง
based on Gemini ป่ะ
หนูก็เลยแบบว่าเออขอให้คนนั้นน่ะเล่นกีฬาได้อย่างน้อยหนึ่งอย่างแล้วก็เล่นดนตรีได้อย่างน้อยหนึ่งอย่างแล้วก็ถ้าร้องเพลงได้ด้วยจะมีคะแนน bonus point ให้
โอ้โห แสดงว่าผู้ชายนี้เผื่อเล่นกีฬาได้เล่นดนตรีได้นี่คือได้เปรียบใช่ไหม
คือหนู เออแต่ว่าส่วนใหญ่แบบผู้ชายทุกคนจะชอบแบบว่าฝึกเล่นกีตาร์แล้วทำเป็นเล่นได้แต่มันจะแบบไม่ได้เท่เลยหนูชอบคน
ใช่
อ๋อ
ที่แบบไม่ได้ชอบไม่ได้เล่นกีตาร์
หนูอะ
ของไอ้คือเล่นอะไรก็ได้เป่าคุยได้อย่างนี้ได้ไหม
เล่น ฮะ
มันจะแปลกๆนะ
เป่าขลุ่ยเออแปลกๆพาไปมันนี้แล้วคือหนู
สุนทรภู่อ่ะ
สุนทร
อะไร
สุนทรภู่
ภู่ไม่ได้เป่าขลุ่ย
ถูกแล้ว
เออเล่นดนตรีเป็นทำอาหารเป็นหรือว่าจะถ่าย
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
รูปเป็นก็ได้หรือว่าจะเล่นกีฬาเป็นก็ได้ต้อง
เดี๋ยวเธอ
ถูกถูก
มีสี่อย่างเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไปหาแบบนี้ได้ที่ไหนฮะ
นี่นี่นี่
ไม่มี
ทำอาหารเป็นเล่นกีฬาเล่นดนตรีได้อย่างหนึ่งเล่นกีฬาได้แล้วอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
ทำอาหารไม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ไงลุงอู่ไง
ปาไม่ได้กีฬา
ฮะปาร์ตี้แบดได้พอได้
ถ้าดีสุดก็คือตีแบบเออใช่
เพราะทำไมถึงต้องชอบแบบต้องรายละเอียดขนาดนี้ต้องเล่นกีฬาต้องมันดูเท่เหรอเนี่ย
ไม่แค่แบบ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อะคือแค่แบบสมมตินะถ่ายรูปใช่ไหมเขาจะได้ถ่ายรูปให้เราหรือแบบทำอาหารนะหนูขี้เกียจทำอาหารสมมติเขาแบบ
โอ้โห
ถูก
เออให้เขาทำอาหารให้เราหรือแบบว่า <laughs> เล่นกีฬา
อัน เอาจริงๆ สเปคที่แบบใหญ่ที่สุดของหนูเลยอะนะคือ take care ได้เพราะ
ว้า
ลำพังตัวหนูอะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยถ้าเกิดแบบผู้ชายที่แบบหวังจะให้ผู้หญิงไปดูแลอย่างเงี้ยคืออย่ามาเอาพวกหนูนะ
ย
เออหนูไม่ดูแลใครดูแล
หนูดูแลตัวเองไม่ได้
หนูด้วย
อ่ะนิตาบ้างเร็วนิตาบ้าง
นิตาสเปคเป็นไงส
สเปคหนูเหรอเป็นผู้หญิง
เปคหนู
<laughs> ผู้หญิงแล้วก็
ฮะ
ผู้หญิงเท่
ผู้หญิงแบบทอมอะไรอย่างนี้
อ๋
ผู้
อ๋อหนู
อ
หญิง
ชอบแบบเท่ๆผู้หญิงเท่เลยนะ
หนูไม่ชอบผู้ชายเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะผู้ชายไม่ต้องมาจีบนิตานะเสียเวลา อาจจะเปลี่ยนใจมาถ้ามีคนมา
หนู
เออเปลี่ยน
จีบอ่ะ
ก็คือหนูเป็นไบเซ็กชวลก็คือแบบผู้ชาย
ใจไหม อ๋อ
ชอบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ก็ได้ผู้หญิงก็ได้อย่างนี้แต่แบบว่า
อืม
ก็ชอบผู้หญิงมากกว่าเพราะแบบรู้สึกว่า
อ๋อ
เคยคุยกับผู้หญิงแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันสบายใจกว่าเขาเข้าใจเรามากกว่าอะไรอย่างนี้
อื
อืมแล้วหมายถึงรูปร่างภายนอกสเปคอะต้อง
ม
สเปคก็แบบเป็นแบบ
ขาวไหมขาวไหม
ไม่สีผิวอะไรก็ได้เลยแล้วก็แบบแค่สูงกว่าแล้วก็
โอ้
ดูแลอะไรดูแล take care เข้าใจกันและกันอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
อ
อืม
อืมืต้องเล่นกีฬาได้ไหมต้องทำเล่น
ม
ได้อยากชอบคนเล่นดนตรี
ดนตรีได้ไหม ทำไมอะทุกคนเลยทำไมอะ
อ้าว
มันมีเสน่ห์อ่ะ
สเปค
ไม่มันจะมีเสน่ห์ในของตัวเองสมมติว่าแบบว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งแล้วแบบว่าเขาเล่นกีตาร์ได้หรือเล่นดนตรีได้เวลาเรามองเขาจะเหมือน
ใช่ใช่มันมีเสน่ห์
admire เขาแบบเฮ้ยทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ
แบบโซแบบ talent อะไรอย่างเงี้ยแบบ
บอ
เออแล้วแบบสมมติว่ายิ่งเราเป็นแฟนเขาอย่างเงี้ยสมมติแบบเขาแข่งกีฬาแล้วชนะเราก็แบบเออภูมิใจว่าแบบเออเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเออเก่ง
มีหน้าเลยยังไม่มีแฟน ต้องขาวตี๋สะอาดเล่นกีฬาเล่นดนตรีสเปคสูงทุกคนเลย
ตั้งสเปคไปเยอะ เต็มไปหมดเลย
หนูชอบแบบผู้หญิงที่สูงกว่าเพราะว่าหนูว่าสูงอ่ะแล้วแบบว่าก็มีแต่คนตัวเล็กกว่าหนูทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถ้าเดินด้วยกันกลายเป็นว่าเดี๋ยวหนูต้องไป
อืม
take care เขา
แต่ว่าไม่เป็นไรถึงแบบว่ารักกันอะไรก็ได้
เมื่อกี้คือยังไงนะคือสีอะไรก็ได้ผิวสี
อืม สีอะไรกัน
<laughs> เขาเรียกว่า
สีอะไรก็ได้พูดจาหน้าเด็ก้
ผิวสีอะไรก็ได ใช่ไหมแต่ว่าเล่นดนตรีกีฬาใช่ไหมกีฬา
ใช่ กีฬาได้ดนตรีได้
อืมต้องทำอาหารให้เราไหม
ไม่เป็นไรหนูทำได้
อ่า
เออใช่ใช่ใช่เก่ง
นิตาชอบทำอาหารโอเค
เออนิตาเขาโอเคได้อยู่นะเรื่องการดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอ้ยชอบคนถ่ายรูป
แต่ขอ อีกแล้ว
อืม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 
อืม
ถ่ายรูปให้เราไง
เออการที่ผู้ชายถ่ายรูปได้มัน
คือพวกเนี้ยเขาชอบถ่ายรูปลงไอจีลงอะไร
ใช่
เออถ้าการที่แบบว่าเรามีแฟนแล้วแบบแฟนถ่ายรูปให้อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดไปถ่ายให้เขาได้ไงเขาก็ชอบ
อืมดี
ฟินนะ
อืม
ดีมาก
คือไม่ดีหรอกมีแฟนชอบถ่ายรูปนะมันพกกล้องมันก็เรียกเราไปถ่ายจนเบื่อเลยรู้ป่ะจะบอกให้
อันนี้คือ ประสบการณ์จริง
เออประสบการณ์จริง
เอ้ยแต่แม่ไม่ได้เป็นคนชอบถ่ายรูป
ทีนี้ ถึงข้าวแคมูลหนึ่งข้าวแคมูลสเปคเป็นไงครับ
พ่อหนุ่มหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้นะคะ
อันนี้ไม่ใช่สเปคจะบอกให้ว่าป๊าป๊าไม่ใช่สเปคเพราะว่าป๊าป๊าเป็นเด็กเด็กเขาเนิร์ดนะ
เนิร์ดเมื่อก่อนอะแม่ชอบยังไงพอออกไปปาบอกออกไป
แม่ชอบแบบแนวแบบว่า
เดี๋ยวผลักให้
bad boy หน่อย
ใช่เห็นไหมแม่อะจริงๆแล้วเห็นแม่หน้าติ่มๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วแม่แสบมากเลยนะแล้วแม่ชอบ bad boy แต่พอมาเจอแบบว่า
ชอบแบบ bad boy ชอบแบบ
เพื่อนที่แสนดีคนนี้แบบเออเธอเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมแล้วก็เลยมาตกหลุมรักเพื่อนเต่าคนนี
เป็นเพื่อนกันมาก่อนปีหนึ่งเป็นเพื่อนกันมา1ป
้
ไม่เล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นดนตรีได้ทำอาหารได้ถ่ายรูปได้ไง
ี ใช่
นี่เวลาเขาเล่นกีตาร์ตอนวัยรุ่นมีเสน่ห์มากเลยนะ
เหรอ
เออ
ใส่ชุดนักคือจะบอกให้ว่าเมื่อก่อนที่อยู่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมถ้าไม่ใช่วันที่สอบอะทุกคนใส่
ใส่ ธรรมศาสตร์เขา
private กันหมดแล้วก็คือใส่ชุดธรรมดากันหมดมีลุงอู๋คนเดียวชุดนักศึกษามาทุกวันเลยแล้วก็สะพายเป้แบบเต่าอะ
เด่นไงเด่นเลย
แล้วก็ใส่แว่น
เพื่อนๆกันเลยเรียกว่าเต่า
เด่นเลย
นั่นแหละเราก็เป็นเด็กเนิร์ดแต่พอวันที่ต้องแสดงแบบให้ไองานรับน้องอะไรเงี้ยแล้วต้องร้องเพลงทำไงดี นี่บอกว่าเราเล่นกีตาร์เป็นทุกคนฮะ แบบสภาพอย่างเธอเล่นกีตาร์เป็น เนิร์ดอะปรากฏว่ามันเล่นกีตาร์เก่งแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปกันแล้วเอาถ่ายรูปได้อีกอะไรอย่างงี้
ก็เลยมีเสน่ห์
อ่ะพอมา
แล้วเรียนเก่ง
ไม่แล้วเขาแบบว่าไม่ใช่
ไม่ เรียนเก่งลอกการบ้านได้ด้วย
แต่หนูว่าแบบว่าเขาเป็นเหมือนแบบบุคคลสาธารณะซึ่งหนูไม่ชอบแบบว่าแบบไปรับไปส่งผู้หญิงคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอะแบบ innocent แล้วแบบใจดีเกินเหตุแบบผู้หญิงเขาชอบป๊าแล้วเขาก็บอกว่าไปส่งที่บ้านหน่อยนี่ก็ขับรถไปส่งเขาที่บ้านแบบนึกว่าแบบทำตัวดีกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแอบชอบป๊าใช่ไหม
ไม่เมื่อก่อนป้าไม่รู้ป้าไปมหาลัยป้าก็ขับรถไปใช่ไหมแล้วก็ใครที่อยู่แถวบ้านป้าป้าก็ตระเวน
เอารถไป เก็บมาเรียบเลย
ส่งหมด
เก็บเรื่อง
เก็บเรียบ
เลย
หมดเลย
เลย
โอ้โห
ไหมแล้วก็มีคนนึงปะเขาไปแอบชอบป๊าเพราะเขาคิดว่าป๊าแบบไปส่งพระดำดีด้วยแต่จริงๆป๊าเล่าให้ทุกคน
อืม
ไม่บอกว่าหนูชอบคนที่เขาอะไรอายุมากกว่า
ขอบ
เออถูก
แต่แบบเออแต่แบบ
เหมือนกัน
หนูชอบ
อ๋อสัก
อย่า
คนที่แบบ
40ได้ไหม
หนูชอบ ไม่คือจริงๆนะเวลา
เยอะไป
โอเค
เราชอบคนอายุเท่ากันอ่ะบางทีคนอายุเท่ากันอ่ะผู้ชายมักจะมีความคิดที่เด็กกว่าหนูเลยชอบคนที่โตกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช
เพราะมันจะแบบเริ่มรู้เรื่องแล้วบาง
่
สักกี่ปีสักกี่ปี
โตกว่าแบบปีเดียวก็ได้หรือว่าถ้าอายุเท่ากันแล้วเขาแบบความคิดโตก็โอเคนะ
ใช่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 
อืม
แบบปีสองปีอะไรเงี้ยได้หมด
ปีสองปีอ่ะจะกำลัง
เออ
ปี
โอเค
โอเค
สองปี
สองปี
นี่ตามเหมือนกันเนาะ
สองปีคือกำลังโอเคหน
ใช่รุ่นพีู่
จะแบบชอบรุ่นพี่แล้วก็แบบเออมันน่ารักดี
ใช่ อยากให้แบบว่าเขาเข้าใจเราแบบว่าบางทีหนูชอบหนูติดเพื่อนก็เลยแบบว่าเออช่วงนี้อาจจะแบบพอหนูติดเพื่อนก็เลยยัง
ใช่ไม่ชอบคนที่แบบงี่เง่าเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยอยู่กับแฟนอะไรอย่างงี้ไหม
คือเอาแต่ใจเด็กพวกนี้เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
นะจะให้คนมารักและเอาใจตัวเองนะแต่เดี๋ยวโตขึ้นความคิดจะเปลี่ยนไปพอโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอทำงานแล้วยังไม่มีแฟนสเปคจะค่อยๆหายหาย
โตขึ้นเราก็รู้เองไม่จริงๆแล้วว่า เออไม่ก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบเจอคนที่หน้าตาดีขนาดนั้นแล้วเก่งรอบด้านเหมือนแบบ all rounder เหมือนเจมีไนน์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบตั้งไว้ก่อนอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีแฟนด้วยตอนนี้โฟกัสกับการเรียน
โอ
อืม
โอ้
้ย
เอ้ยเหมือนกันเลยโฟกัสการเรียน
ดีเลยนะ
เหมือนกันเลย
โฟกัสกับการเรียน
<laughs> เหมือนกันเลยเพื่อนอันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้
ขอโทษนะคนจริงอยู่นี่คนจริงอยู่นี่
โอ้ย
ก็เถียง
แต่บอกให้สเปคอะมีไปไม่มีประโยชน์อยู่กับใครแล้วมีความสุขที่สุดคนนั้น
เออ
ใช
แหละ
จริง
่ถูก
ก็รู้แหละทุกคนก็รู้แหละ ถูกไหมแต่มันแค่แบบตั้งไว้เฉยๆอะเอา
ตั้งไว้เฉย
ใช่
จริงเวลามีแฟนก็ไม่ตรงสเปคหรอก
คือแบบใช่ใช่คือแบบถ้าสมมติเขาเข้ามาแต่ว่าแบบเราคุยด้วยแล้วเราสบายใจแล้วก็เราก็ชอบ
เออ เออหนูแค่ชอบความที่แบบ
เอาจริงหนูก็ชอบมีหนูเคยชอบอยู่คนนึงแต่ว่าไม่ได้ขาว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฮะไม่เคยแบบเขาไม่ได้ขาวเขาแบบผิวสีน้ำผึ้งอะไรแบบเนี้ย
แล้วแล้วแล้ว
ปาร์ตี้
ไม่ใช่ รุ่นพี่อ่า
นิสัยดี
เออไม่รู้อ่ะหนูไม่คือหนูไม่สนิทกับเขาหนูแค่เคยเห็นผ่านๆอะไรเงี้ยเขาไม่ได้หล่อนะจริงๆแล้วอ่ะ
เขาหล่อปะล่ะ เขาหล่อใช่ไหม ล่าไม่ชอบอ่ะ
ไม่รู้
มีเสน่ห์
เออมั้งอืม
มีเสน่ห์อาจูรุ่มเรื่องเลย
เสน่ห์ อ๋อหนูเคยไปอังกฤษเอ้ยตอนนั้นที่ไปหนูที่หนูไป summer อะแล้วก็มีคนแอบชอบเออมีคนแอบชอบหนูเขาจีบหนูไม่ใช่คนไทยที่ไปด้วยกัน
ฮะ เป็นฝรั่งป่ะ
แล้วถ้าเขาดูอยู่อะ
เขาไม่มาดูหรอก
เออ
อืมเขาไม่
อ๋อเขามาจีบหนูด้วย
ก็ไม่รู้จักใช่ใช่เขามาสิ
เปิดเผยเลยเหรอเขาจีบว่าอะไรฮะ
โหเขาทักมาในไอจีอะขนลุกมากเลยอะไม่พูดขอไม่พูดดีกว่าเพิ่งที่เพิ่งเล่า
ทำไมเล่าเรื่องผีเหรอ
ไม่ไม่ขนลุกอะมุกเขาเสี่ยวมากเลยอะ
โอ้ย
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เธอมาวิ่งเล่นในใจฉันอะไรประมาณนี้
ไม่ใช่
<laughs>
ป่ะ
ไม่ใช่แบบ
ไม่ฉันเชื่อ
เหนื่อยไหม
มุกแบบโอ้
พี
ถามหนูว่าเนี่ยรู้ป่ะแบบมีคนแอบชอบอยู่นะแล้วก็แบบ ใครว่าอ๋อ คือรู้อยู่แล้วว่าเขาอะแต่เขาแอบชอบหนูแต่ว่าหนูไม่กล้าแบบมั่นหน้าไปว่าเขาแบบชอบก็เลยคิดว่าคิดไปก่อนว่าเออไม่ใช่หรอกแล้วเขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าใครแอบชอบแล้วก็บอกว่า
เออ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 
ไม่รู้เขาก็บอกว่าอยากรู้ไหมจะบอกเลยบอกเออไม่อยากรู้
อยากไม่อยากไม่ต้องมาบอก
ไม่อยาก
ใจร้ายมาก
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ของหนูก็มีตอนที่หนูไปอังกฤษแล้วแบบว่าเออแลก WhatsApp กับเขาเป็น
ฝรั่ง
อ๋อ
ฝรั่งอ่ะเออฝรั่ง
อ๋อนี่มีฝรั่งมาชอบเลย
ใช่แล้วเขาก็ทักหนูมาแต่ว่าเป็นมุกที่มันเสียวมากแล้วตอนนั้นหนูไม่ได้ชอบผู้ชายหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็เลยบอกเขาไปว่า
อืม
just friend
เดี๋ยวฝรั่งมีมุกเสี่ยวเนี่ยเหรอเขาทักว่าอะไร
มีเขาบอกว่าเขาทำมาว่าเทอรามิสุแล้วหนูก็บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออมันแบบเหมือนมันออกเสียงคล้ายๆกับภาษาเขาว่าเทรามิสยูอย่างเงี้ยหนูก็แบบ
เทรามิสุ
ยังไงนะ
เรา miss you
ทีรามิสุ
เทรามิสยู
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเทรามิสุ
ก็คือคิดถึงเธอนะตอนนั้นคือกลับมาแล้วก็เขียนข้อความมา
กลับมาแล้วแล้วเขาก็เขาพิมพ์มาหาทุกวันเลยนะหนูก็แบบไม่รู้จะทำไงหนูก็เลยต้อง
น่ากลัว
จงใจพิมพ์แบบยาวๆไปแบบเอออย่างนั้น
เออ
อืม
เป็นไปได้
หรือว่าพิมพ์เป็นภาษาไทยใส่เขาไปเลย
เขาจะได้อ่านไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่ได้เจอกันนานก็มา update ชีวิตเรื่องราวเล่ากันสนุกสนานนะสาวๆโตๆกันหมดละเดี๋ยววันนี้เราถ่ายคลิปสนุกสนุกกันดีไหม
เย้
หลายคลิปเลยแล้วเดี๋ยว
เวียนหัวฟู
คอยติดตามในช่อง Dek Jew Chill Out นะคะ
ติดตามนะคะ
บายบาย
นานๆอังจะได้มาทีนะ
เออ
ใช่
อย่าลืมมาทักทายกันด้วย
อย่าลืมมาดู
อืมนี่อ่างอ่างฟึบฟึบฟึบ
บายบาย